สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลย ก็คือเรื่องของการเป็นผู้ประกอบการครับ เราจะมาลองสร้างพิมพ์เขียว หรือว่าแผนที่นำทางสู่ความสำเร็จด้วยกัน เส้นทางของเราวันนี้ก็จะชัดเจนมากครับ เริ่มจากผู้ประกอบการเนี่ยเขาคือใครกันแน่ แล้วถ้าอยากจะเป็นบ้างต้องมีคุณสมบัติอะไร มีทักษะอะไรติดตัวบ้าง จากนั้นเราก็จะมาลองสำรวจตัวเองกันว่า เอ๊ะเราพร้อมแค่ไหนแล้ว และปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้าครับว่า มันมีความท้าทายอะไรรอเราอยู่บ้าง เอาละครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า เอาละครับ มาเริ่มกันที่จุดสตาร์ทเลยคำถามแรกสุด และอาจจะสำคัญที่สุดเลยก็คือไอ้คำว่าผู้ประกอบการเนี่ยตกลงแล้วมันคือใครกันแน่ครับ เชื่อไหมครับว่านิยามจริง ๆ ของคำนี้เนี่ยมันกว้างกว่าที่เราหลาย ๆ คนคิดไว้เยอะเลยนะ คือไม่ว่าจะเป็นคนที่ขายของออนไลน์ เป็นฟรีแลนซ์หรือแม้แต่คนที่เพิ่งเริ่มทำร้านกาแฟเล็กๆของตัวเอง ถ้ากำลังประกอบกิจการของตัวเองอยู่ ไม่ว่าจะทำเพื่อกำไร หรือไม่ได้หวังกำไรเป็นหลักก็ตาม ทั้งหมดนี้แหละครับ เรียกว่าผู้ประกอบการได้ทั้งนั้นเลย โอเค พอเราเห็นภาพรวมแล้วว่าผู้ประกอบการคือใคร ทีนี้มาเจาะลึกกันต่ออีกหน่อยดีกว่าครับ ว่าถ้าอยากจะเป็นผู้ประกอบการที่เก่งๆ เนี่ย มันต้องมีเครื่องมืออะไรอยู่ในกล่องเครื่องมือของเราบ้าง ซึ่งมันจะแบ่งเป็น สอง ส่วนหลักๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของความคิดกับเรื่องของฝีมือ ส่วนแรกเลยก็คือเรื่องของคุณสมบัติครับ หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆ ก็คือ mindset ที่อยู่ข้างในตัวเรานี่แหละ อย่างเช่น การเป็นนักมองหาโอกาสตลอดเวลา คือเห็นปุ๊บ รู้เลยว่าตรงนี้มันมีช่องทางทำอะไรบางอย่างได้นะ หรือเป็นคนกล้าได้กล้าเสีย แต่ไม่ใช่เสี่ยงแบบมั่วๆนะครับ แต่เป็นการเสี่ยงที่ผ่านการคิดมาแล้ว แล้วก็ความอึดความทนคือล้มแล้วลุกได้ ไม่ยอมแพ้ง่าย ๆ เป็นคนที่กระหายความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ มองการไกล และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ การสร้างเครือข่าย การรู้จักคนเยอะๆนี่แหละครับ คือพลังขับเคลื่อนที่สำคัญมากๆเลย ทีนี้มาดูส่วนที่ สอง กันบ้าง นั่นก็คือทักษะครับ หรือพูดอีกอย่างก็คือฝีมือที่เราสามารถเรียนรู้และฝึกฝนกันได้ อันนี้เป็นเรื่องที่จับต้องได้มากขึ้นละ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนธุรกิจ การบริหารจัดการ เรื่องเงินเงินทองทอง การทำบัญชีเบื้องต้นเนี่ยต้องรู้เลยนะครับ จะได้เห็นว่ากระแสเงินสดเป็นยังไง หรืออย่างเรื่องการตลาด การโปรโมทสินค้าให้คนรู้จัก การเข้าถึงข้อมูล ไปจนถึงความรู้เรื่องกฎหมาย เรื่องภาษีพื้นฐาน พวกนี้เป็นเหมือนเครื่องมือจริง ๆ ที่จะช่วยธุรกิจของเราเดินหน้าไปได้แบบไม่สะดุดครับ เห็นความแตกต่างชัดเลยใช่ไหมครับ ระหว่างคุณสมบัติกับทักษะ ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่าย ๆ เลยนะ คุณสมบัติก็คือตัวตนของเรา คือ who หรือเราเป็นใคร ส่วนทักษะเนี่ยมันคือ how หรือวิธีการที่เราจะทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ มันคือเครื่องมือที่เราใช้สร้างธุรกิจให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมา ซึ่งบอกเลยว่าขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้จริง ๆ ครับสำคัญทั้งคู่เลย เอาล่ะ พอเรามีทั้ง mindset มีทั้งเครื่องมือครบมือแล้ว มันก็เหมือนกับเราแพ็คกระเป๋าเตรียมจะออกเดินทางไกลนั่นแหละครับ แต่ก่อนจะก้าวออกจากบ้านจริง ๆ มันต้องมีการ checklist กันหน่อย เป็นการเช็คความพร้อมของตัวเองว่าเราพร้อมลุยจริงหรือเปล่า จุดนี้สำคัญมากเลยนะ และคำถามที่ต้องถามตัวเองแบบตรงไปตรงมาที่สุดไม่ต้องหลอกตัวเองเลยนะครับ ก็คือ เราพร้อมแค่ไหน การที่เรากล้าตอบคำถามนี้ตามความจริงเนี่ย มันจะช่วย save เราได้เยอะมากเลยนะครับ ทั้งเวลาทั้งเงินทุน ที่จะได้ไม่เสียไปเปล่าๆ แล้วการประเมินความพร้อมเนี่ยมันไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวนะครับ แต่ต้องดูให้ครบทั้ง สี่ ด้านสำคัญสำคัญเลย เริ่มตั้งแต่ความพร้อมของตัวเราเอง ใจสู้ไหม mindset ได้หรือเปล่า ต่อมาก็คือเรื่องเงิน บริหารการเงินของธุรกิจไหวไหม แล้วก็ความพร้อมด้านตลาด รู้จักลูกค้ารู้จักสินค้าของเราหรือยัง และสุดท้ายคือการจัดการ พร้อมที่จะวางแผนบริหารทรัพยากรต่างๆ แล้วหรือยัง ถ้าเปรียบเทียบให้เห็นภาพนะครับ ความพร้อมส่วนตัวก็เหมือนเป็นรากฐานของตึก การเงินก็คือเชื้อเพลิงที่ทำให้รถวิ่ง ตลาดคือเข็มทิศชี้ทาง และการจัดการก็คือพวงมาลัยที่คอยควบคุมทุกอย่างนั่นเองครับ มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เมื่อเราเตรียมตัวมาดีแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างก็คือการมองไปข้างหน้าว่า มันมีความท้าทาย หรืออุปสรรคอะไรรอเราอยู่บ้าง ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ยไม่ใช่การมองโลกในแง่ร้ายเลยนะครับ แต่มันคือการเตรียมตัวให้พร้อมรับมือ เพื่อที่เราจะได้กระโดดข้ามมันไปได้แบบสวยๆไงครับ ปัญหาคลาสสิกเลยที่ผู้ประกอบการหน้าใหม่ส่วนใหญ่ต้องเจอ ก็มีตั้งแต่ หนึ่ง. ขาดความรู้หรือประสบการณ์ ซึ่งอันนี้อันตรายมากนะครับ เพราะมันมักจะลามไปถึงเรื่องการบริหารเงินจนเกิดปัญหาได้ สอง. ก็คือเรื่องเงินทุนนี่แหละ ไม่มีเงินพอจะเริ่ม หรือหาแหล่งเงินกู้ไม่ได้ สาม. ปัญหาเรื่องการตลาดทำของดีออกมาแล้ว แต่ไม่มีคนรู้จักขายไม่ได้ และ สี่. เรื่องเทคโนโลยี คือเลือกใช้ไม่เป็น หรือใช้ของที่ไม่เหมาะกับธุรกิจเรา ซึ่งทั้งหมดนี้มันทำให้เราเสียเปรียบคู่แข่งได้ง่าย ๆ เลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมของพิมพ์เขียวที่เราคุยกันมาครับ เริ่มตั้งแต่การตอบคำถามว่า เราคือใครในฐานะผู้ประกอบการ ไปจนถึงการเตรียมเครื่องมือ ทั้งความคิดและทักษะให้พร้อม แล้วก็มาเช็คตัวเองว่าพร้อมลุยแค่ไหน และสุดท้ายก็คือการมองไปข้างหน้า ให้เห็นภาพความท้าทายที่รออยู่ เป็นไงครับ ภาพชัดขึ้นเยอะเลยใช่ไหม ต้องบอกว่าการเดินทางสายผู้ประกอบการเนี่ยมันเหมือนการวิ่งมาราธอนจริงๆครับไม่ใช่การวิ่งร้อยเมตร คนที่ไปถึงเส้นชัยได้คือคนที่เตรียมตัวมาดี และรู้จักเส้นทางวิ่งของตัวเอง ทีนี้ พอเราเห็นภาพรวม เห็นความท้าทายทั้งหมดแล้วคำถามสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ แล้วก้าวแรกของเราล่ะ จะเป็นอะไร ลองกลับไปคิดเป็นการบ้านดูนะครับ